อ่า ระวัง สงบต่อไปให้ใช้คำนี้นะ
สงบเลยค่ะ สงบเลย
อ่าสงบนะครับถ้าสงบได้อยู่ท่านี้นะครับฟังนะ
หลับตาค่ะ
สามคำนี้นะ อ่าแล้วก็หลับตาลง นะครับ
ทอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทย สร้างแต่นอน
ถามสัตว์เนี้ยมีกระดูกสันหลังหรือไม่นักเรียนต้องดูอีกดูให้ออกนะว่ามันมีลักษณะยังไงวันนี้มาทำความรู้จักอ่าดูสัตว์กันนะอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน อ่าเรียนฟังตรงนี้นะ อ่าดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้ไว้รอเลยหน้าหน้าไหนนะครูจะผ่านไปดูแป๊บนึง อ่านักเรียนเปิดเดี๋ยวครูจะให้ดูครับดูหน้านี้ไว้เลยเนี่ยโอเคหน้านี้อ่าอีกหน้านึง นะที่ครูจะให้ทำ
ไปดูรายชื่อกันเถอะว่าเราจะจบไหม
เฮ้ยฉันผ่าน
ฉันไม่ผ่านนี่ ใช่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 ฉันเห็นเธอแอบเล่นเกมในห้องเรียน